ดูก่อนได้จ้า
โลเท่าไหร่ลูก
นี่90เลยค่ะ
90หมอนทอง90แล้วอย่างเงี้ย
งั้นหนูบอกว่า70ค่ะ65ยกเข่งได้เลยจ้า
70 65ยกเข่ง
ค่ะ
ยกเข่งได้65
ก่อนได้จ้า
พามาตลาดศรีเมืองอีกแล้ว ลานผลไม้วัดศรีเมือง ตำบล ทุ่งเบญจา อำเภอ ท่าใหม่มั้ง จังหวัดจันทบุรี ดูทุเรียน วันนี้อากาศดี ทุเรียน สับปะรดสละ มันแม่ค้าเยอะแล้ว หมอนทอง
สวัสดีครับหมอนไหมครับ
สวัสดีจ้า หมอนทองเหรอ
ชอบทานหมอนไหมครับ
หมอนทองโลเท่าไหร่
110 บาทครับนี่ครับ
110 บาทเนื้อ
เนื้อสวยๆเลยครับ
สวยๆเลย
มากได้น้อยได้ครับ
มากดังน้อยได้
ครับ10 โล100 โลหรือตันหนึ่งก็ได้
10 โล
ผมมาตันห้าครับ
มาตันห้า
วันนี้
อันนี้มาตันห้าเลย
ถ้าถูกใจหมดผมก็ ให้ได้เลยครับเนี่ย หมดตันห้านี่เลย
ทุเรียนสวย
ครับ ลองเดินชมดูก่อนก็ได้ครับ
จ้ะ มีเบอร์โทรไหมเนี่ย
สวัสดีครับหมอนไหมครับ
ขายไงพี่
110 บาทครับดูเนื้อก่อนได้ครับพี่นะครับ กัน
ร้อน
ห้องปานินเขา
สละขายไงแม่
ปากกา30จ้า
30ดูรถนี้ รถนี้สวยเลย หนามแก่ พ่อค้าแม่ค้าทุเรียน มาแล้ว เมื่อกี้ถามไปร้านหนึ่ง110นะคะ110แต่เขาก็ลดให้ได้
เอาลงที่ไหน
พาคุณผู้ชม ช่องคุณป้านะคะ ไปเดินชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งเราไม่เคยมาทางฝั่งนี้เรายังไม่เคยพาคุณผู้ชมมาฝั่งนี้เลย ก็พามาชมฝั่งนี้ นี่ ทุเรียนฝั่งนี้ก็สวย ขายยังไงคุณแม่
ซื้อจ้ะ
ฮะ ซื้ออ๋อเป็นคนซื้อใช่ไหมเนี่ยอ๋อไปขายที่ไหนจ๊ะ
ขายวนจ้ะ
อุบลแต่โอ้
จ้ะเออบุญทลิก
มันบุญทลิกแต่โอ้นี่คนมาซื้อที่ตลาด ศรีเมืองจากอุบลบุญทลิกแม่ทำ YouTube ช่องคุณป้าขาเลาะ เดี๋ยวโฆษณาให้คนอยู่อำเภอบุญทลิกนะ ไปกิน
ขายอยู่หน้าตลาดสด
ขายอยู่หน้าตลาดสดเลยเขาซื้อทุเรียนดีทุเรียน
สวย
ของแท้ นะคะ ทุเรียนจันทร์ นี่มีชื่อร้านบ้าลูก
ไม่มีค่ะอยู่ข้างทาง
ไม่มีแล้วอยู่หน้า ข้างทางหน้าตลาดเลยไปเลย
จ้ะ
ไปซื้อกินเนี่ยทุเรียนเขาซื้อไปสวยๆ อันนี้เอาไปกี่ตันเนี่ย
ไปประมาณตันครึ่ง
ตันครึ่งตันครึ่งอยู่ได้กี่วัน
อยู่ได้4-5 วัน
4-5 วัน มาทางไหนนี่มาทางบุรีรัมย์ทางนี้ปะ
ไม่ใช่มาสอยดาวมา
อ๋อมาทางสอยดาว
บ้านกวด
อ๋อ ป้าก็มาทางนั้นแหละมาจากวังน้ำเย็นอ่ะ
เออ ทางเดียวกันนะ
อันนี้รถซื้อไปขายเมืองอุบลบ้านเรา
หน้าศาลมุนทลิก
ไปซื้อนะจ๊ะ FC คุณป้าขาเลาะ
โอ้ย
เขาถามกูยังว่ากูมีตังค์เปล่าก็ไม่มีสักร้อยเลย
สวัสดีจ้ามาอีกแล้วเดินสายถ่ายคลิป จ้าเดินสายถ่ายคลิปมาอีกแล้ว
วันนี้มาบ่อย
<laughs> วันนี้มาไว วันนั้นโดนฝนจะเป็นไข้เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทุเรียนร้านน้องมินจ้าตลาดศรีเมืองจ้า
จ้าสนใจ
วันนี้มีสุกปิงด้วยนะ
สอบถามได้นะคะ
มีสุกปิงด้วย
ใช่มีสุกปิงจากการตัดมานะครับไม่ได้สุกหล่นนะ
โอ้โห สุกปิงจากการตัดโอ้โหดู
ใช่ อันเนี้ยเป็นสุกปิงเนื้อสุดยอด
แก่จัด
เนื้อสุดยอด
เหลือง เหลืองหอมหวานมันครับผม
เหลืองหอมหวานมันกินสะใจ
อ่า ใช่อันนี้สุกปิงมาค้าง2
ค่ะ
คืนสุกหมดแล้ว ทุเรียนมันแก่ครับผม
ทุเรียนตัดแก่
ใช่ถ้าแก่มันก็จะได้น้ำหนักที่ดีแล้วก็เนื้อสวย
สุกปิงนี่กินอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม
อ่า อร่อยครับผม
อร่อยค่ะใช่ค่ะอร่อย
เนี่ยลูกค้าซื้อสามารถ
เพราะเราไม่ได้ป้ายน้ำยามันก็จะได้แบบธรรมชาติสุด
ใช่ครับผมลูกค้าซื้อแล้วสามารถเปิดเนื้อให้ลูกค้าดูได้เลยว่าเนื้อแก่เนื้อสวยเป็นยังไงครับผม
จ้า
นะครับดูพื้นหนามได้เลยครับผม
ร้านน้องมินนะคะใครหาทุเรียนไปขายโทรมาได้ไม่ต้องมาเสี่ยงดวงได้ทุเรียนดีแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
จ้า
ราคาย่อมเยาครับคุยกันได้ครับผม
แล้วใครทำคะ คุยกันได้
ใช่ต้นทางซื้อเรามีรับประกันนะครับผม
มีต้นทางมีที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปครับเพราะว่าทางเรา
ๆอ๋อมี
ไว้แก่แล้วก็สวนประจำแล้วก็ตัดเนื้อที่ค่อนข้างจะแก่
ข้างหลังอยู่ใช่ค่ะอยู่วัด
แล้วก็เนื้อที่ลูกคนกินแล้วติดใจ
ค่ะ
ครับผม
พี่อยู่ไหนคะ
ขายเป็นประจำทุกวันครับ
ขายเป็นประจำทุกวัน
ทุกวันครับขายจนหมดหน้าทุเรียนเลย
อ๋อมีค่ะ เอาเยอะ
ขาย
ครับผม
ไหมอ่ะ
จนหมดหน้าทุเรียนร้านน้องมิน
ได้ ร้านน้องมินนะครับ
ถ้าพี่สนใจแล้วกันนะหนู
โทรมาได้สอบถามได้
ครับผม
รบกวนแบบ โอนเงินมาจำได้ไหมอ่ะเพราะว่าบางครั้งเราสั่งให้
โหอยากกินน่ะ
ใช่
ลูกค้าแล้วอ่ะ
เล็กๆมีไหมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อใจแต่บางทีมัน
เนี่ยครับประมาณลูกนี้ครับ
เมื่อ
โดนไง
ลูกนี้
สุกปิงโลเท่าไหร่ลูก
จริง
ค่ะ
ป้าขาเลาะ
ถ้าเป็นไซส์กลางตอนนี้ทุเรียนหนูส่งอยู่
ผมเอา 120พอครับผม
120
95 บาท
ใช่เอาเนื้อไปกินสวยๆเลย
ถ้าเป็นเบอร์สวยคัดเลยนะคะหนูส่งอยู่110
เนี่ยฮะ
บาท เนื้อแก่รับประกันเลยค่ะ
เนี่ยลูกนี้เลย
ใหญ่ไปลูก
เพราะเป็นสวนเราตัด
ใหญ่ไปใช่ไหม
ป้าอยู่สองคนกับคุณลุงเอง
เหมาสวนตัดเองไม่ใช่ทุเรียนที่หล่นลงนะคะว่าช่วงนี้ทุเรียนหล่นลงเยอะมากเลยนะพี่
อ๋อเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นตัวเนี้ย
เออถ้าดูไม่ดีดูไม่ถึงอะโดนกันไปไม่ใช่น้อยๆเลยตอนนี้มันก็เลยมีผลกระทบกับร้านค้าที่
ลองกินทุเรียนสุกปิง ป้ากินแล้วป้าติดใจ
เราขายส่งประจ
น่าจะเป็นลูกนี้เดี๋ยวผมตั้งดูนะครับว่า กิโล อันนี้อยู่ 2โล 6ครับผมพอได้ไหมฮะ
ำใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้
อ่า
เปิดเนื้อให้ดูเลยนะป้านะ
อ๋อ
จ้า
ทุเรียนของเราถ้าเราตัดใหม่เราจะป้ายหลังป้ายน้ำยามันจะประมาณ3 วัน3ลูกค้าไปป้ายยา
ดูได้เลยครับ
อ๋อ
อาจจะเป็นแค่คืนเดียว
เนื้อ
เนื้อสวย
แล้ว
แตะเนื้อดูก่อนครับคนกิน
เคาะขายได้เลย เนี่ยเนื้อสวย
โอ้โห
อ่า
มากเนี่ยคุณป้า
สุดยอด
จ้า
ขาเรามาถ่ายคลิปให้ร้านหนูเลยเนี่ย
อันนี้คือสุกปิงนะครับ
จ้า
ไม่ได้ป้ายน้ำยานะครับเป็นสุกที่
นี่เนี่ย
อ่า
คุณป้ามาถ่ายคลิปตอนนี้ดูขอ
จากการเอามาค้างที่ร้านอยู่ 2 คืน
ค่ะ
ดูเปิดขอดูเนื้อของหนู
เนื้อเหลืองแบบนี้เลยครับ
อ่า
นะที่คลิป
เหลืองหวานมัน
อ่า
ล่าสุดเนี่ย
อ่า
เนื้อเหลืองแอปเลยอ่ะ
นี่นะครับ ขอ
ไปดูในช่องคุณป้าขาล้อได้เนี่ยช่องเนี้ย
ได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่ออยากจะซื้อหานะครับโทรที่เบอร์ 098
อ๋อได้ค่ะพี่ทุเรียนเราตัดทุกวันเลยเพราะเราจะส่งลูกค้าอย่างต่ำเราจะตัดวันหนึ่ง 3-4 ตันเพราะมีลูกค้าประจำมา
855 9891 นะครับ ชื่อร้านน้องมินนะครับ ขายอยู่ที่วัดศรีเมืองนะครับขายทุกวันครับ
ขายทุกวัน
รับที่เราตลอด
นี่ครับเนื้อนี้เลยครับส่งให้ดูครับไม่มีเพิ่งกรีดใหม่ๆครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพิ่งกรีดใหม่ๆเลย
ใช่อันนี้สุกปิงนะครับสุกจากการที่ตัดจาก
ตกปิง
ถ้า
ต้นแล้วมา
แล้วถ้าอย่างนั้นพี่วันจันทร์พี่
รอขายดิบครับผม
จ้า
ลงมาดูของที่ร้านได้เลยค่ะไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกรีดให้คุณป้าก่อนนะ
ค่ะ
ครับผม
ครั้งหนึ่งแล้วพี่เอาทุเรียนมาไปขายแล้วครั้งต่อไปถ้าพี่สนใจหรือว่ายังไง ขอบคุณนะคะคุณป้าค่ะล้อที่มาทำคลิปร้านมินนะคะตั้งแต่คุณป้ามาทำคลิปเนี่ย ผลตอบรับ ของร้านเราดีมากเลยค่ะแล้วทุเรียนของเราก็รับประกัน ว่าทุกลูกเนี่ยเราคัดของเราออกมาถึงจะไม่100%ก็ 99.99% ที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วซื้อต่อ เพราะทุเรียนของเรานี้ เราคัดเนื้อมาเกรดมาตรฐาน
ก็อยากให้แบบว่าธุรกิจทุเรียนนี่แบบว่าสะอาดเนาะตรงไปตรงมาคนขายกำไรทุกคน
ใช่ค่ะการซื้อการขายก็อยากให้ตรงไปตรงมาคือถ้าเราบอกไม่ดีก็ไม่ดีผ่านเนื้อผ่านลูกให้ลูกค้าดูถ้าลูกค้าบอกว่าเนื้อไม่โอเคไม่อะไรเนี่ยเราก็ไม่บังคับให้ลูกค้าหรือว่าไม่ปรับลดราคาก็ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปถ้าพูดง่ายๆเนอะคนเรามันไม่ได้ซื้อกินกันแค่ครั้งเดียว
อ่า เห็นว่าออเดอร์ปังๆเลยเปล่า
ได้ครับ
โอ้ยขอให้ออเดอร์ปังๆเลยค่ะคุณป้า
ก็
วันจันทร์มีนัดรับอีกเท่าไหร่นะ
<laughs>
นิดนึง
วันจันทร์นี่ลูกค้าขอนแก่นล่าสุดเนี่ย ไลน์มา สั่งทุเรียนเรา1 ตัน เนี่ยเพิ่งจะคุยกันล่าสุดนะคะตอนที่คุณป้ามาทำคลิปเมื่อกี้เนี่ยแล้วคุณขอบคุณนะคะที่คุณป้าอุดหนุนทุเรียนร้านหนู
อ๋อ จ้ะ จ้า
เนื้อ เนื้ออร่อยสุดยอดค่ะคุณป้าขอบคุณมากนะคะ
จ้า จ้ะขอบคุณจ้ะ